โรงเรียนสารวิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยพันเอกพระยาวิทยาสารรณยุทธ เจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบก เพื่อใช้เป็นสถานที่เรียนให้กับบุตรของข้าราชการและคนงานในกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก ต่อมาได้โอนให้กับกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นับตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา หกสิบเก้า ปี วิสัยทัศน์โรงเรียนสารวิทยา เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมาตรฐานสากล มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ผู้เรียนมีคุณธรรม รักความเป็นไทย ดำรงชีวิตในสังคมไทยและสังคมโลกอย่างเป็นสุข อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสิ่งแวดล้อม พร้อมคุณธรรม นำความรู้ คู่พหุภาษา กีฬาเด่น เอกลักษณ์ของโรงเรียน ถิ่นสวนสวย โรงเรียนงาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนสารวิทยา มีบุคลากรทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ คน ผู้บริหาร ห้า คน ข้าราชการครู หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ครูอัตราจ้าง ยี่สิบเอ็ด คน ครูต่างชาติ เก้า คน ลูกจ้างประจำสำนักงาน ยี่สิบห้า คน ลูกจ้างประจำ เก้า คน นักการภารโรง สิบห้า คน ตำรวจบ้าน สองคน คณะผู้บริหารประกอบด้วย นายราชวัฒน์ สว่างรัก ผู้อำนวยการโรงเรียน นายดุสิต ขจรภัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นายสมชาย ตั้งประพฤติดี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางสุรีรัตน์ สสุนทร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายเกษมชาติ อารีมิตร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนสารวิทยา มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด สามพันห้าร้อยหกสิบสาม คน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คน จากการพัฒนาคุณภาพของครูผู้สอนและนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนสารวิทยาได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล และเป็นโรงเรียนยอดนิยมที่มีอัตราการแข่งขันสูง รวมทั้งเป็นแหล่งการศึกษาดูงานของคณะผู้บริหารและครูทั้งในและต่างประเทศ การพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียนสารวิทยา หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนให้มีความหลากหลาย สนองตอบความต้องการของผู้เรียนและผู้ปกครองในหลักสูตรปกติ และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษาจีนเข้มข้นในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนภาษาเกาหลีเข้มข้น ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศส และด้านเทคโนโลยี รวมถึงการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ค่ายรักป่า ค่ายศิลปะเพื่อชีวิต ค่ายวิถีชุมชนพอเพียง ค่ายธรรมศึกษา การเรียนและทัศนศึกษาต่างประเทศของครูและนักเรียนที่ประเทศอเมริกา อังกฤษ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และแคนาดา สอง การพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยปักกิ่งนอร์มอล ในการวิจัยหลักสูตรภาษาจีนเข้มข้น การส่งนักเรียนไปเข้าค่ายฤดูร้อนและฤดูหนาว ที่มหาวิทยาลัยเหอหนาน ซีอาน กั้นหนาน และได้รับทุนการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยจี้หนาน ประเทศญี่ปุ่น โรงเรียนสารวิทยา ร่วมกับศูนย์พัฒนาเยาวชนแห่งญี่ปุ่น ดำเนินงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกันของนักเรียนและครู โดยเป็นศูนย์ดำเนินงานคัดเลือกนักเรียนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นทั่วประเทศ ปีละไม่ต่ำกว่า สามสิบ ทุน ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในทุกเดือนตุลาคม และร่วมมือกับสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ในการจัดหานักเรียนเพื่อรับทุนไปศึกษาต่อยังประเทศญี่ปุ่น ประเทศสาธารณรัฐเกาหลี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เดือนสิงหาคม ศูนย์พัฒนาเยาวชนของสาธารณรัฐเกาหลี ส่งนักเรียนและนักศึกษามาร่วมทำกิจกรรมสาธารณะที่โรงเรียนสารวิทยากับนักเรียน จัดทำความร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยหอการค้า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และมหาวิทยาลัยศรีปทุม สาม การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างหลากหลาย ด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ โดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นักเรียนโรงเรียนสารวิทยา ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาการศึกษาและวิชาการ จำนวนหนึ่งทุน ไปทัศนศึกษาประเทศเกาหลี จากการชนะเลิศการพูดภาษาเกาหลี จำนวนหนึ่งทุน ได้รับทุนไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ประเทศญี่ปุ่น จำนวนเก้าทุน ไปศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยจี้หนาน ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีน จำนวนสิบทุน นอกจากนั้น โรงเรียนสารวิทยาได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสอง เข้าแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมระดับภาคกลาง โครงงานวิทยาศาสตร์ทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเหรียญเงิน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง นาฏศิลป์สร้างสรรค์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การทำอาหารเพื่อสุขภาพของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ได้รับรางวัลเหรียญทอง การคัดลายมือและเขียนเรียงความของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับรางวัลเหรียญทอง โรงเรียนสารวิทยามุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านความรู้ ความคิด ทักษะชีวิต ระเบียบวินัย การมีจิตสาธารณะ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม เพื่อหล่อหลอมให้นักเรียนเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เป็นกำลังสำคัญของครอบครัวและประเทศชาติต่อไป
ของเรายึดมั่น เราช่วยกันเพื่อสารวิทยา สารระบือเลืองลือนักหนา